ที่การ์ตูนทำ
สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราห่างหายไปจากวงการพิณมานาน วันนี้ก็จะมาเฉลยนะคะ คือ วันนี้น้องการ์ตูน
มามา มา
หยิบพิณขึ้นมา ปรากฏว่า สายสองขาดค่ะ
พี่
ค่ะ
ตูนทำ
พี่ตูนทำ
พี่ตูนทำอ้าวพี่ไม่ได้ทำเนี่ยมันขาดเองนี่เห็นไหม
มาพี่ตูนเล่นให้น้องฟังหน่อย เล่นได้ไหมสายขาดค่ะ
มันไม่มีเพลงไหนไม่เล่นสายสองเลย
มา
เอาเพลงอะไรอ่ะน้องดีดน้องดีด
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อสายมาเปลี่ยนกัน
เดี๋ยวพี่แพท
ไม่ใช่
ไม่ใช่ โอ้ <laughs> ไม่ใช่